สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 21 นะคะ
เราต้องวางแผนก่อนว่าร้านไหนเนี่ยจะอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้ไฟฟ้าไหมไม่ใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็คือทำงานตาจะเหลือคือเราแค่แบบไม่ได้มองใครเดินผ่านไปผ่านมาคือ
มันก็ต้องแบบลดการผิดพลาดใช่ไหม เราก็ต้องวางแผนดีๆ ว่าสถานที่ติดต่อเก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ย ต้องแบบดีๆเลยอะ ซึ่งเรามีไหมความรอบคอบ ไม่มี โอเค ตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันรถนะ เจอกันที่บ้านค่ะ ที่มาของคำว่าทำงานหัวฟูอะ วันนี้เป็นวันที่มาเช็คโต๊ะค่ะว่ามีโต๊ะไปให้ตลาดนัดเท่าไหร่นะคะ เราก็นับเลย เราไม่รู้ด้วยว่ากางแล้วมันจะใช้ได้กี่โต๊ะอะ หนึ่ง สอง สาม
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15คือส่งมาหนักมากแล้วก็เดินหาโต๊ะจริงๆเมื่อกี้15ใช่ไหม15 16 17 18
18 ตัวนี้ใช้ได้ปะวะ ได้สิ 18 19 19 20 ตรงนู้น
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมโต๊ะมันน้อยแท้ ก็ดูนี้เลยค่ะ
19 20 20 ตรงนู้น ตอนนี้กำลังเดินตามหาโพเดียมใสอยู่ค่ะ เพราะว่าต้องใช้โพเดียมให้ผอ.ด้วย ซึ่งหนูไม่มั่นใจว่าโพเดียมมันอยู่ที่ไหน แล้วโอเคแป๊บหนึ่งนะ น่าจะอยู่ในหอประชุมนี้แหละ โพเดียม โอ้ยนั่นไง นั่นไง โพเดียม แล้วหนูอ่ะก็ต้องไปห้องบริหารทั่วไป เพราะว่าต้องไปเช็คว่าเขาเซ็นอะไรเรียบร้อยยัง คือฉันเซ็งอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชั้นนี้สภานักเรียนนะคะ จะโทรมาถามว่าค่าที่เดี๋ยวจะมีสภานักเรียนเดินเก็บตอนใกล้ๆจบงานค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวันศุกร์นะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเอาปลั๊กค่ะ จุดมุ่งหมายคือสนามบาส เป็นสภาที่ทรงงานช้ามากด้วยนะ โอ้
ก็เดินในนั้นอ่ะเฮ้ยมันมีปัญหาเรื่อยเออวันนี้มันถามตลอดนะถามตลอดอะช่วงแรกอะใช่มีคนแบบคอยเดินเออคอยเดิน
ก็แต่ว่า
หมดพิการ
มันก็จะมีพี่กับเบลที่เป็นพูดใหม่
มันพิการ
เวลาอยู่แล้ว
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรยกตูด
ทำงานทำงานเฮ้ยเร็วเฮ้ย
มึงยกคู่กับกูเลยวางโทรศัพท์ไปยกโต๊ะคู่กับกู
โอเค
หนักมากเลยค่ะ ที่นี่ก็ทั้งวัน
วันนี้ได้มาสมควรแล้วค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโอเคเขาเปิดงานแล้วค่ะ เหนื่อยมากนี่เขาเอามาให้ค่ะ
คลิปนี้คือเราทำงานหนักหน่วงจริงๆค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปไว้น้อยมาก จนต้องขอให้เพื่อนนะคะ ช่วยถ่ายคลิปให้หน่อย ก็จะขอฝากถึงน้องๆนะคะ ที่จะมาเป็นสภานักเรียนปีถัดๆไปก็สู้ๆนะคะ พี่ก็เป็นกำลังใจให้เนาะคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย